กระเป๋าเก่าเบาะเก่าโซฟาเก่าจะทิ้งก็เสียดายจำเป็นต้องทิ้งนะทุกคนของแบบนี้มันซ่อมได้
ไม่
และนี่คือหนังเทียม PVC กาว PU วิธีการใช้ก็ง่ายๆ
วิ
ตัดเท่าบริเวณที่อยากจะซ่อมหรืออยากจะใช้แล้วก็แปะลงไปได้เลยนะ
เสร็จ
เพราะกาวเขาเหนียวมากๆ ติดแน่นติดทน ไม่ว่าจะเป็นงานซ่อมกระเป๋าโซฟาเบาะรถยนต์เบาะรถมอเตอร์ไซค์คือซ่อมได้หมดเลยทานกันน้ำมีให้เลือกหลายสี
ทน อย่าง
ขนาดที่เราเลือกมาวันนี้จะเป็นขนาด ห้าสิบคูณหนึ่งร้อย เซนสีดำได้มาแผ่นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ อยากได้สีไหนขนาดไหนกดเลือกในตะกร้าด้านล่างได้เลยนะ กระเป๋าเก่าเบาะเก่าโซฟาเก่าจะทิ้งก็เสียดายจำเป็นต้องทิ้งนะทุกคนของแบบนี้มันซ่อมได้
ไม่
และนี่คือหนังเทียม PVC กาว PU วิธีการใช้ก็ง่ายๆ
วิ
ตัดเท่าบริเวณที่อยากจะซ่อมหรืออยากจะใช้แล้วก็แปะลงไปได้เลยนะ
เสร็จ
เพราะกาวเขาเหนียวมากๆ ติดแน่นติดทน ไม่ว่าจะเป็นงานซ่อมกระเป๋าโซฟาเบาะรถยนต์เบาะรถมอเตอร์ไซค์คือซ่อมได้หมดเลยทานกันน้ำมีให้เลือกหลายสีขนาดที่เราเลือกมาวันนี้จะเป็นขนาด
ทน อย่าง
ห้าสิบคูณหนึ่งร้อย เซนสีดำได้มาแผ่นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ อยากได้สีไหนขนาดไหนกดเลือกในตะกร้าด้านล่างได้เลยนะ